เลิกกันปุ๊บมีใหม่ปั๊บ เปิด หก ดาราสาว โดนดราม่า มูฟออน ไว ผิดอะไรแค่เปิดใจเร็ว ทำใจได้เร็ว ก็ดีกว่านั่งเศร้า แต่กลับมีดราม่าซะอย่างนั้น แต่จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ หก โบเมลดา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่ตอนนี้กำลัง in love หนักมาก สำหรับนางเอกสาวโบเมลดา ก็โดนดราม่าว่าเพิ่งเลิกกับแฟนหนุ่มไป แต่ในปัจจุบันนั้นเธอกลับ move on และ in love กับรักครั้งใหม่เร็วมาก โดยสาวโบเองก็ได้ออกมาตอบถึงประเด็นนี้แล้วว่า จะอยู่ทำไม อยู่ให้ไม่โอเคไม่ได้ เราต้องทำให้ตัวเองมีความสุข พอเราไม่โอเค ก็หาอะไรทำเพื่อที่จะลืมมัน หาวิธีจัดการตัวเอง เราต้องลุย ต้องสู้ เรียกได้ว่าคำตอบของเธอโดนใจกันสุดๆไปเลย อันดับที่ ห้า เบสรักวนี สาวคนนี้ก่อนที่จะมา in love กับพระเอกหนุ่มอย่างตรงๆนั้น เธอเคยโดนดราม่า move on ไว้เช่นเดียวกัน พอระยะเวลาที่สาวเบสเลิกกับแฟนเก่า และมาคุยกับตรงๆนั้นไม่นาน ซึ่งเบสเองก็ออกมายอมรับว่าตัวเอง move on ไวจริงๆ พอเลิกกับแฟนเก่าวันศุกร์ จากนั้นเริ่มต้นคุยกับตรงๆวันอังคาร พอไปเจอกันในกองละคร โดยอีกฝ่ายนั้นเข้ามาทักปลอบ เลยเริ่มคุยกันตั้งแต่ตอนนั้นนั่นเอง จนตอนนี้ทั้งเบสและตรงๆ พัฒนาความสัมพันธ์จนขอเป็นแฟนอย่างเป็นทางการไปแล้ว อันดับที่ สี่ แพทณปภา คุณแม่สายแซ่บคนนี้ก็โดนดราม่าไม่ต่างกัน เพราะหลังจากเลิกรากับสามี แพทก็มีแฟนใหม่เป็นหนุ่มรุ่นน้อง แต่ก็มีเหตุเป็นอันต้องเลิกลา แถมจากนั้นมาสาวแพทก็ฮอตซะเหลือเกิน มีหนุ่มๆในวงการมากมายเข้ามาจีบเธอ แต่สุดท้ายแล้วหนุ่มที่ปาดหน้ามาแรงแซงหนุ่มทุกคนก็คือนายณภัทร ตำรวจหนุ่มรุ่นน้องที่คว้าใจสาวแพทไปครองได้ แต่ก็ไม่วายมีกระแสดราม่าตามมา เพราะคู่นี้งอนกันบ่อย รักๆเลิกๆจนทำคนงงไปตามๆกัน อันดับที่ สาม มารีเบอร์เนอร์ อีกหนึ่งนักแสดงสาวมากฝีมือที่โดนด่าเรื่อง move on ไวบ่อยมาก แถมถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มาตลอด หลังเลิกลากับกันนภัทร ทำให้มารีนั้นโดนกระแสดราม่าต่างๆมากมาย รวมไปถึงเรื่อง move on ไวด้วย แถมตอนนั้นก็ยังมีข่าวลือว่าเธอกับหนุ่มพีชกาไซนั้นเป็นอะไรกันแน่ จนล่าสุดหนุ่มพีชเองก็ออกมายอมรับว่าคบกับสาวมารีมาได้ปีหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่มีรูปคู่อย่างเป็นทางการออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกันสักที อันดับที่ สอง แพทริเซียกู๊ด เจ้าของวลีเด็ด Move On หลังจากที่เกิดประเด็นร้อนเลิกลากับแฟนหนุ่มพีชพัชราจนกลายเป็นไฟลามทุ่ง มีทั้งภาพหลุดกับโน้ตวิเศษ จนกระทั่งเธอนั้นต้องก้มหน้ายอมรับว่าเปิดใจคุยกับไฮโซหนุ่มรุ่นพี่อยู่จริง เพราะเธอผ่านความเสียใจมาแล้ว อยาก Move On เลยทำให้คนมองว่าเธอคบซ้อน รวมไปถึง Move On เร็วเกินไปนั่นเอง อันดับที่ หนึ่ง แต้วนนทพร เจ้าแม่ดราม่าคนนี้ก็โดนมาเยอะเจ็บมาแยะ พอตั้งแต่เลิกกับแฟนเก่าแล้วเปิดตัวแฟนใหม่ทันที สาวแต้วนนทพรก็โดนดราม่าถล่มยับ เพราะดู move on ไวไป แถมสาวแต้วก็ลอยหน้าลอยตา สวีทหวานกับแฟนใหม่แบบรัวๆ ไม่สนคำดราม่าวิจารณ์ ถึงแม้จะโดนแอนตี้ก็ตาม